ครัวคุณต๋อย
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและช่วงนี้เป็นช่วงสอนทำขนมครับ
อ่
ครับ
ขนมที่ว่านี่เป็นขนมไทยๆแท้ๆหลายๆท่านถามมาตลอดเวลาเลยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สอนทำขนมฝรั่งมังค่าบ้าง
า แล้ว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 
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ของไทยยังมีของดีๆให้กินอยู่มากมาย
โอ้ย แล้ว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 
มากมายเลยแล้วเราจึงสอนทำ
น่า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 
ไป
กลับมา
เราจึงสอนทำแต่ขนมไทยๆก่อน
อ่า
ครับ
แล้ววันนี้ขนมไทยที่จะสอนวันนี้มาจากร้านจงรักขนมไทย
ครับ
คนที่จะมาทำเนี่ยเป็นหนุ่มอายุแค่30นิดๆเอง
อืม
ฮะ
เพื่อนผม
แต่ว่าอยู่กับคุณแม่มาตลอดตั้งแต่เด็กช่วยคุณแม่ทำขนมมาตลอดแต่ยังเป็นหนุ่มนะ
อ่ะ
ยืนยันว่าเป็นหนุ่มจริงๆแต่ชอบทำขนม
ครับ ครับ
แล้วก็รักในการทำขนมไทยๆ
ฮะ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเปียพงษ์จงรักสันติครับ
เฮ้ยพงษ์
พงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พงษ์
ไม่น่า
เปียพงษ์ผิวอ่อนการ
ยาย
เอาไม่ใช่
เตะบอลของเขาเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอครับ
จงรักสารติฮะ
ไม่ใช่เหรอเขาไม่ใช่เหรอคุณเปียพงษ์
ฮะ ฮะจงรักสารติฮะไม่ใช่
ใช่ครับ
จงรัก
ผิวอ่อนครับ
ครับจงรักสันติแล้ววันนี้สังเกตไหมผมยังไม่ได้บอกเลยทำขนมอะไรยังไม่บอกก่อนแต่ว่าที่สำคัญผมจะบอกร้านจงรักขนมไทยอยู่ตรงไหน
ครับ
จะขายทุกวันเสาร์อาทิตย์อยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ
นี
แล้วก็ทำส่ง
่ ตลาดน้ำ
อย่างเดียวครับที่บ้านครับก็จะมีทำส่ง ตามร้านอาหารนะครับแล้วก็ออกบูธตามห้างแบบเนี้ยครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ตามงานอีเวนต์
ครับ
อ๋อแต่ไม่มีหน้าร้านของตัวเอง
ต่างๆครับ
ไม่มีครับ
ครับ
แล้วเวลาเขาพูดกัน กินอยู่นั่นล่ะ
มันอร่อย
กินอยู่ก็ยังไม่ได้บอกอะไรเลย
เขายังไม่ โอ้ เร็ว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 
วันนี้
ครับ
เราจะสอนทำขนมซึ่งท่านทำเองได้แต่ขออนุญาตว่าให้อยู่กันเยอะๆเลยพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆสนุกดี
ครับครับ
ครับ
อร่อย
สนุกมากเพราะว่าทำขนมคองแคลงกะทิสด
มา
ครับ
ครับ
อันนี้การทำขนมคองแคลงกะทิสดเนี่ยจะสนุกตรงไหนสนุกตอนมัน ทำเขาเรียกอะไรปั้นรูปนะ
ปั้นตัวปั้นตัว
ปั้นให้เป็นตัวคองแคง
ปั้นตัว
ครับ
โอ้ผมชอบมากแล้วมันสนุกจริงอยากให้เด็กๆทำ
ครับ
ถ้าเด็กๆเขามีแม่พิมพ์เขาก็จะทำกันใหญ่เลย
ใช่ใช่ครับ
อ่า
บางคนก็ทานโทษ
ตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้าง
ใช่สมัยผมก็อุตริคุณแม่เขาก็ทำอย่างนี้อยู่
อืม ฮะ
นะฮะผมก็ไม่เอาก็ปั้นยีราฟปั้นอะไรใหญ่เลยนะฮะก็ธรรมดาฮะโดนไปนะฮะโดนไปเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันว่าทำอย่างไรคลองแคลงกะทิสดครับ
ครับ ครับผม
มา
เริ่มต้นจาก
ครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากเตรียมวัตถุดิบนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราจะต้มน้ำ ดอกอัญชันครับเพื่อที่จะให้ได้สีมาใส่แป้งนะครับให้มันเป็นสีสันที่สวยงามครับน่ารับประทานมากขึ้นครับ
เอาดอกอัญชัน ครับ ครับนี่คือดอกอัญชันนะฮะสดแล้วเอามาต้มท่านผู้ชมต้มจนเดือดเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
และตอนนี้เตรียม
เตรียมแป้งมันครับเตรียมแป้งมันแล้วก็ร่อนแป้งนะครับเพื่อไม่ให้มันติดกันนะครับเวลานวดเนื้อมันจะได้เป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
นะครับ
ร่อนแป้งให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ
ครับ เตรียมใส่ถาดเอาไว้ครับ
เตรียมใส่ถาดเอาไว้นะครับ
ใช่ครับ เสร็จแล้วปุ๊บ
แล้วก็
เอาน้ำเดือดๆต้องน้ำเดือดเท่านั้นนะครับ นะฮะไม่งั้นเนี่ยตัวแป้งมันจะไม่เด้งเวลากดพิมพ์แล้วมันจะไม่ม้วนออกมาเป็นตัว
ครับท่านผู้ชมครับตอนทำแป้งตอนนี้น้ำอัญชันที่ฉันใช้ต้องเดือดนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่เดือดท่านปั้นไม่ขึ้นรูปแป้งนะครับ
ครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็คราวนี้ก็ใส่
น้ำ สีอ่อนลงไปนะครับ
เห็นไหมฮะเมื่อสักครู่มันเข้มคราวนี้เป็นสีฟ้าเมื่อกี้เป็นสีครามเลยคราวนี้พอว่าผสมน้ำลงไปมันก็จะเป็นสีอ่อนลงไป
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตัวครองแครงจะได้มีหลายสี
ใช่ครับจะได้น่ารับประทานมากขึ้นครับ
อ๋อ
ใช่คราวนี้เป็นน้ำเปล่าเลยน้ำต้มนะครับน้ำต้มเหมือนกัน
สีขาวใช่ครับ เท่านั้นครับน้ำต้มเท่านั้น
น้ำต้มเท่านั้นน้ำเดือดนะครับใส่ลงไปแล้วปั้นมันก็จะท่านผู้ชมก็จะเห็นเลยว่าเวลาปั้นแป้งขึ้นมามันก็จะมีสีครามสีฟ้าสีขาว
ใช่ครับ อ่า
สามสีเลย
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
เอาผ้าขาวบางคลุมไว้เพื่อไม่ให้มันแข็ง
ครับ
นะครับ
เวลาจะปั้นก็เอาขึ้นมานี่แม่พิมพ์ชอบมากเอาแป้งใส่ก่อน
ใช่ครับ อ่า เอาแป้งทาเพื่อไม่ให้มันติดครับ นิดนึงครับ
นี่แล้วก็บีออกมาบีออกมานี่
บีมันหมุน
แล้วก็
ดูนะดูนะ
เลย
บี้ออก
ดูนะ
บีมัน
มาเป็น
นี่
หมุนเลยอ๋
ตัวคองแคง
นี่
อ
นะฮะ
นี่นี่ดูนะดูนะดูนะนี่
ครับ
นี่
อ่าครับ
ผมชอบมากเลยเนี่ยผมปั้นยีราฟได้ด้วย
โอ้
แล้วโดนครับแล้วโดนซะไม่มีเลยครับเขาให้ปั้นคองแคงไปปั้นยีราฟ
ครับ
มาต้มน้ำ
ครับต่อมา
ต้มน้ำเพื่อที่จะลวกตัวของแข็ง
ครับ
นะครับให้มันสุกร่อนแป้งออกนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเอา
เอาแป้งร่อนออกให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวคองแคงไม่สวยนะท่านผู้ชมต้องร่อนออกให้หมด
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ เอาไปต้มครับ
น้ำเดือดเลย
ใช่ครับ
ต้มเราดูยังไงครับ
นานพอสมควรครับจนมันลอยขึ้นมาลอยอย่างเดียวไม่พอครับก็ต้องเอามันไปเทสในน้ำเย็นด้วย
อ๋อ ในน้ำเย็นอ๋อหมายถึงช้อนจากตรงนี้เอาไปใส่น้ำเย็น
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อ
ดูว่ามัน
ใสหรือเปล่า
ใสหรือเปล่าเพราะถ้ามันไม่ใสมันยังมีแป้งขุ่นๆอยู่ข้างในคือมันยังไม่สุก
นะครับถ้าใสแสดงว่ามันสุกแล้วครับ ใช่ครับ
นี่อะไรครับ
คั้นมะพร้าวครับ
อ๋อนี่ทำกะทิสด
ทำกะทิ
เอามะพร้าว
น้ำอุ่นนะครับถ้าเป็นน้ำอุ่นเนี่ยกลิ่นความหอมของกะทิหรือความมันมันจะออกมาจากน้ำได้เยอะกว่านะครับ
และกะทิที่เห็นทำไมมันขาวจ่องนี่ครับ
ต้องเป็นมะพร้าวขาวเท่านั้นขูดขาวห้ามติดเนื้อสีน้ำตาล
ห้ามติดเนื้อสีน้ำตาลมาเด็ดขาดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
รสชาติมันจะเปลี่ยนไม่อร่อยท่านผู้ชมทำกะทิสดอะไรก็ตาม
ใช่ครับ ครับ
อย่าติดเปลือก
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเป็นกะทิสดจำไว้เลยเสร็จแล้วคั้นออกมา
ฮะ ใช่ครับ
เป็นนี่หัวเลยใช่ไหมฮะ
หัวมันครับ
หัวกะทิ
เสร็จแล้วใบเตยครับเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอามือเด็ดเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเอากรรไกรหรือเอามีดตัดมันจะไม่กลิ่นมันจะไม่หอม
นี่
นะครับ
อ๋อ
ท่านเห็นหลายที่เลยใช่ไหมที่เขาค่อยๆพับแล้วอะไรอย่างนั้นเขาไม่ต้องการกลิ่นมากนี่เราต้องการกลิ่นเด็ดเลยเสร็จแล้วใส่
อ่า ครับ ครับ น้ำมะพร้าวครับ
น้ำมะพร้าว
ที่สำคัญควรเลือกน้ำมะพร้าวอย่าลดเปรี้ยวต้องชิมก่อน
ต้องชิมก่อน
นะครับไม่งั้นรสชาติจะเปลี่ยนทันที
เจ๊งเลยถ้าท่านไปซื้อมะพร้าวอ่อนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเกิดมันเปรี้ยวไม่ต้องทำ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ <laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่
ไปเอาใหม่เอาลูกใหม่มาแล้วก็ใส่
น้ำตาลครับ
น้ำตาลอันนี้ปรุงรสแล้วใช่ไหมฮะ
น้ำตาลทรายปรุงรสครับ
ปรุงรส
ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือตัดรสนิดหน่อย
ใช่
ครับ
อันนี้คือทำกะทิสด
ใช่ครับ
ถูกต้องนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมนี่คือการทำกะทิสดเวลาเคี่ยวตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ชมไฟต้อง
ไฟต้องอ่อนครับ
ครับ
ไม่แรงมากห้ามกะทิแตกมันเด็ดขาด
เพราะ ห้ามกะทิแตกมันเด็ดขาด
นะครับ ฮะ
เคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเข้ากันนะ
ใช่ครับ
เราจะได้กลิ่นใบเตยขึ้นมานะ
กลิ่นใบเตยกลิ่นมะพร้าวนะครับ
แล้วก็ถึงใส่
ใส่งาครับตอนหลัง
นี่ใส่ตอนนี้ใส่คองแคงลงไปด้วย
ใช่ครับ
ใส่ลงไปนะฮะที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนั่นแหละให้มันเข้ากัน
ใช่ครับ
นี่เสร็จนี่เลยอันนี้อะไรครับ
นำงาไปคั่วครับ
นี่
สูตรสำคัญของคองแคงครับ
ใช่ ไม่ใส่เจ๊งเลยเนาะ
ครับไม่ใส่ไม่เป็นคองแคงครับ <chuckles> อืม
แล้ว เนื้อช้างไปไหนครับ
ไม่ใช่งาอย่างนั้นแล้วก็คั่วเสร็จเรียบร้อยก็เอามาใส่ถ้วยแล้วก็เอางาซึ่งคั่วสดๆนะฮะ
ใช่ครับ
คั่วสดๆแล้วกำลังแหมมันกลิ่นมันดีเหลือเกินแล้วโรยหน้า
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขนมครองแครงกะทิสดครับ คุณปิยพงศ์
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยคุณจริงๆเลยคุณอยู่ขนมเนี่ยมากี่ปีแล้ว
อยู่มาตั้งแต่เกิดครับ
คลุกคลีโอ้ตั้งแต่เกิดเลย
<chuckles> ก็เกิดมาก็เห็นคุณแม่ทำแล้วครับ
นี่เกิดมาก็เห็นคุณแม่
เดี๋ยวผมถามมุมหนึ่งนะคือเอ้ยเราแบบมาทำขนมเงี้ยแบบเราอายไหม
ครับ ครับ ไม่อายครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผมไม่ได้ชอบนะครับก็คือแม่ตื่นขึ้นมาก็ใช้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะ มีความสำคัญกับเราแล้วก็นำมาประกอบอาชีพได้
มันจะกลายเป็นอาชีพ
อ๋อ
ครับ
ใช่
ครับ
อ่า
เหมือนตอนที่คุณตื่นมา
ครับ
อ่า
แล้วคุณก็เห็นแม่คุณเป็นครูสอนเห็นป่ะ
อ่าอืม
ครับ
คุณพ่อเป็นข้าราชการ
ครับ
ครับ
นิสัยคุณถึงเป็นอย่างนี้ไง
อืม
คุณได้ซื่อสัตย์ไง
ครับ
อ๋อ
นั่นคือความสำคัญนะฮะคนเราเนี่ยพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ดีเขาถึงเป็นคนซื่อสัตย์
ครับ
อ่า
ครับ
เหมือนนวัดเหมือนกัน
ครับ
นี่ผมพูดตรงๆนอกเรื่องนิดเดียวเขาตื่นมาเขาเห็นแม่เขาทำงานหนักมาก
ครับ ถูกต้องครับ
เขาเห็นตลอดเวลาเขากลายเป็นคนที่ทำงานหนักมากและทำงานทุกอย่างเพื่อแม่
ครับ ครับ
ครับแล้วโก้อะครับ
เนี่ยเหมือนกันโก้เหมือนกัน
จริงไงฮะ
ตื่นมาไม่เคยเจอพ่อเจอแม่ ไม่เคยเลยทุกคนทิ้งหมดไปไหนก็ไม่รู้
ครับผม ครับผม
ครับทุกวันนี้หนูก็เลยนอนขี้เกียจอยู่บ้าน
ไม่ใช่
มันจะดีนะคะ
โก้กตัญญูถ้าท่านดูอินสตาแกรมเขาทุกวันจะหอมแม่กอดแม่จูบแม่ทุกวัน
ครับ ครับ
จนแม่เคยพูดบอกโก้เมื่อไหร่แม่จะได้เล่นหนังเมื่อไหร่คนรู้จักแม่หมดแล้วเมื่อไหร่แม่จะได้เล่นหนังเล่นละครกลับมาที่คลองแคลงครับ
ครับ
แป้งที่ใช้เป็นแป้งมัน
ครับ
ครับ
ไม่ยากไม่ยาก
นะครับอันที่หนึ่ง อันที่สองดอกอัญชัน
ครับ
เอามาต้มธรรมดาไม่มีปัญหา
ครับ
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยตอนที่ท่านจะทำแป้งต้องเอาน้ำอัญชัน
อันชัน
น้ำอัญชัน
เดือดๆ
เดือดๆครับ
ใส่ลงไปในแป้ง
ใช่ครับ
ไม่งั้นมันไม่ขึ้นมันไม่อุ้ย
โป๊ะครับ เข้มบ้างแล้วก็อ่อนบ้างแล้วแต่
ใช่
ครับ
สีครับ
ผมเห็นมีใช้ช้อนอยู่จังหวะหนึ่งพอเอาน้ำลงไป
ครับ
ก็มันร้อนไงเรา
คือมันร้อนครับ
ครับ
อ๋อ
ก็มันร้อนไงเลยต้องใช้ช้อนในจังหวะ
อ่า
อ๋อ
นั้น
มันร้อนครับ
อ่า
นะครับเป็นอย่างนั้นโอ้ก็ทำไมทำเลอะเทอะอย่างนี้ฮะอยู่ดีๆ
ไม่เป็นไร
ทำหกอีกเหรอ
โถ่เอ้ยอ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ฮะ
ย่าตีแรงเลยครับแต่บางทีก็ผิดพลาดบ้าง
อย่าทำหนูเลยครับ ยิ่งทำหนูก็ยิ่งละอายใจ
นี่แหละถึงจะโดนนี่แหละถึงจะโดน นอกนั้นไม่มีอะไรนะที่
ครับ
ครับ
วุ่นวายและยุ่งยาก
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วครับ
ครับ
ครับ
เช่
ชิมครับ
ฮะใช่ครับผม
นี่ก็
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้กินเลยทำไมเหลือแค่นี้
ด้านนู้นเลยครับ
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
อย่าว่าแต่ทางนู้นเลยครับทางนี้เดี๋ยวหมดไปแล้วครับ นี่ฟ้องท่านผู้ชม
น่าเกลียดน่าเกลียดสุดๆดูดิ
เกลี้ยงเลยนะฮะ แล้วเขาบอกว่าไงเขากลัวอ้วน
ครับผมกลัวอ้วนแล้วผมกลัวพงเพื่อนผมจะ
ผมโมโหมากเลยคือไม่ใช่อะไรผมตั้งใจให้ผู้ชมเห็นว่าเวลาที่จะทำตรงนี้งาเนี่ยผมขอร้องเลยนะฮะทำสดๆดีที่สุด
อืม
ครับ
หอม
ถ้าเกิดยังไม่ได้กินกันตอนเย็นนะมุดทำอะไรเสร็จแล้วก็ตามอันนี้ขอร้องเลยว่าคั่วทีหลังสุด
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาถึงเอามาใส่นี่ฮะนี่ฮะ
โอ้โห นี่ เติมให้ใหม่ครับเติมให้ใหม่
นี่ฮะ ผมบอกได้เลยว่ามันเท่มากตรงเนี้ยเอาละครับ
ครับ คุณเอาอยู่ไหม
ไม่ผมอยากรู้จังเลยรสชาติมันเป็นยังไงครับ
เอามาเถอะ รู้ว่าอยากทานอีก
เดี๋ยวขออนุญาตตักสี
พง
ครับ
สุดยอดมาก
มีอะไรครับ
ตักสีนี่ฮะสีนี่
พง
โอเคได้ได้ได้
ให้ผมนิดเดียวนิดเดียว
ดูโหมาแย่งสีน้ำเงินเลยครับ
ผมจะให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมครับนี่คืออันแรกที่ว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำผสมลงไป
โอ้โห
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เข้มเลย
นะครับสีจะเข้มนะครับ
น้ำเงิน
แล้วก็อันที่พอต่อมาใส่น้ำผสมก็จะเป็น
คราม
ครับ
คลาม แล้วอันที่ไม่ได้ผสมเลยก็จะเป็น
สีขาวครับ
ใส
สีขาวนะครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติก็ หนูบอกได้เลยว่าน้ำกะทิ
สุดยอดใครที่ไม่ค่อยกล้าใส่เกลือนะจงลืมไปใส่กล้าๆลงไปนิดนึงมันจะหวานและเค็มเลย
สุดยอดจริงจริงจริง
ผมบอกได้เลยทำขนมหวานไทยอ่ะ
จริงจริง จริง
กล้าใส่
ผมพูดหลายทีนะฮะโดยเฉพาะขนมหวานที่เป็นกะทิสด
ครับ
ถ้าไม่ตัดเค็มอย่าทำ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
มันต้องตัดเค็มครับ ยังไงก็ต้องตัดเค็มอร่อยจริงๆ
หนูว่าเขากล้าใส่เกลืออ่ะ
อืม
แล้วก็ตัวกะทิของเขาเนี่ยกับตัวน้ำมะพร้าวอะครับเป็นมะพร้าวอ่อน
อืม
ครับ
พอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะหอมขึ้นมาคำแรกผมถามแล้วมันหอมอะไรมันหอมอะไร
อื
ครับ
ม
มันหอมแล้วมันหอมอย่างนั้นจริงๆ
อืม
นี่นะฮะคุณผู้ชมดูภาพช้านะครับนี่
โอ้ดูภาพช้าด้วยเหรอ
ในถ้วยผมมีคองแคงเดี๋ยวจะหาว่าน้อยใจเลือกคนใดคนหนึ่งผมเลยมาทั้งสามเลย
ตึ๊ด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 
ภาพช้า ภาพเร็วก็โดนด่าจะตายอยู่แล้วยังจะภาพช้าอีกนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านจงรักขนมไทย
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ขอขอบคุณคุณปิยพงศ์ คุณปิยพงศ์หาย
นะครับ
ขอขอบคุณคุณปิยพงศ์ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดเมนูนี้นะครับขนมชนิดนี้เอาลูกหลานมานั่งทำทำไม
ครับ นะ
อืมอร่อยอร่อย
ผมเน้นนักหนา ท่านผู้ชมขนมไทยมันจะไม่หายลูกหลานเขาต้องได้เคยกินเขาต้องได้เคยทำเขาต้องมีส่วนร่วมไม่ใช่บอกเขาว่าออกไปออกมาไปเดี๋ยวเสร็จแล้วถ้าท่านไล่เขาในสมัยนี้ยุคนี้นะฮะมันจบแน่ขนมไทย
ครับ ใช่ หาย
สมัยก่อนนะปู่ย่าตายายน่ะไล่ได้เพราะมันไม่มีขนมอย่างอื่นเข้ามาแต่ในยุคที่ตอนนี้ขนมอย่างอื่นเต็มบ้านเต็มเมืองถ้าเขาเข้ามาในครัวแล้วท่านไล่อีกแล้วก็หายแน่นอน
ครับ
อย่าไล่เขาครับร่วมกันทำจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนฮะ
ฮัลโหล อะไรแม่อยากกินของแข็งกะทิสด
เดี๋ยวไม่ได้
ได้สิแม่ เดี๋ยวหนูห่อไปให้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ละ
มีอยู่
มีเหลืออยู่แค่นี้
มีเหลือหน่อยหนึ่งได้นะ
มีอยู่แค่นี้
โอเค
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
เน่เน่เน่ อ่ะ ลบ
เอาไปแล้ว
พอ
เขาเรียกองุ่นหลากสีต้านโรค
ถูกต้องที่สำคัญที่สุดเขามีงานวิจัยว่าช่วยป้องกันหรือยับยั้งมะเร็งหลายชนิด
นี่
โอ้โหอันนี้
เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งกระเพาะปัสสาวะน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นพรวดพลาดแต่ถ้ากินแบบบางคนพรวดพลาดได้เหมือนกัน
ข้าวอบหนำเลียบครับ
ผิดตรงที่ว่ากินหนำเลียบเยอะไปกินข้าวด้วย
อร่อยสุดๆผมว่านี่เป็นวิธีหนึ่งที่น่าทำและน่าทานมาก